คุณผู้ชมครับอาชีพหาปลานะครับเป็นอาชีพหนึ่งที่มีคนเข้ามาใช้ประโยชน์นะครับในพื้นที่สาธารณะเวียงหนองหล่มเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่นะครับในจังหวัดเชียงรายแต่ว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการใช้ที่ดินก็กำลังที่จะส่งผลกระทบนะครับที่ทำให้ความอุดมสมบูรณ์ลดลงครับติดตามได้จากรายงานของนักข่าวพลเมืองครับ
เวียงหนองหล่มพื้นที่ชุ่มน้ำกว่า สองหมื่น ไร่ในจังหวัดเชียงราย ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ทำให้เกิดการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ทั้งเลี้ยงควาย และหาปลาจากหนองน้ำ อย่างลุงผัดแก้วลากมุก
จับปลามาแล้ว
ชาวบ้านอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ที่มีความผูกพันกับเวียงหนองหล่มมานาน
หมูพุ่นก็ได้เป็นสาวกว่าปีแล้วครับผมจะมือเป็นตัวเด็กเนี่ยตัวน้อยแล้ว เท่าเดียวมันเท่ามาทั้งวันก็หัวไปใดก็ หาปลาก็หาปลาไปเลย <laughs> ทางหน้านี่เป็นหน้าห้อนแต่เข้าหน้าน่ะแต่เข้าหน้าฝนเนาะเขาก็เอาใส่แหน่ง ใส่ใส่ อืม
ความอุดมสมบูรณ์ของหนองน้ำทำให้ลุงผัดมีรายได้จากการหาปลาทุกวัน
ลุงอยู่นี่
ไม่ต้องกลัว เปียกเฉย
อืม หลายอย่างตื่นได้ปลาตองตื่นได้ปลาสร้อยปลายัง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 ในหนองมีปลาหลายอย่างเนาะ ไม่ได้นักก็เอาไปขายตลาดของเราได้ได้น้อยก็เอาเป็นปลาส้ม <coughs> เป็นส้มขาย ขาดเติมไม่กล้ามาครับมันก็แน่นอนเนาะบางทีก็ได้ สี่ร้อยห้าร้อยสองร้อยปลายสามร้อยผมมันเดี๋ยวมันมันคนหานักเนาะ คนมันทำมาอาชีพมันนัก คนหามันเยอะขึ้นมาอีกอะ
ความเปลี่ยนแปลงของหนองน้ำที่เกิดจากหลายปัจจัยทั้งสภาพแวดล้อมทำให้ปลาที่เคยหาได้ลดลงเรื่อยๆ
เมื่อก่อนนักอะ มันก็ลดลงกะ ลดลงเลยๆอ่ะ เตียนของเวทล้อมเนาะ บางทีเพิ่นก็ น้ำยาอย่างพ่นอย่างมาก็ลงมาหนอง <coughs> ป่ามันก็ตายครับมันก็ต้องไหลมาลงมาเนี่ย เพราะเขาพ่นบนมันน้ำฝนตกมันก็ไหลมาเนาะพ่นขนัดนี่กาเนี่ยน้ำใยนี่กา
ขอบคุณภาพและเรื่องราวจากนักข่าวพลเมือง ศูนย์ลูกหญิงจังหวัดเชียงราย